ครับผมสวัสดีครับวันนี้นะครับมาดูเรื่องของฉลากน้ำพริก นะครับน้ำพริกทั่วไปนะครับก็จะเป็นกระปุกแบบนี้เลยตามท้องตลาดฝาพลาสติกนะครับแล้วแต่คุณลูกค้านะครับว่าจะใช้วัสดุแบบไหนนะครับตามท้องตลาดเขามีขายทั่วไปกระปุกน้ำพริกนะครับสติ๊กเกอร์ร้านเราแช่เย็นได้นะครับกันน้ำนะครับ สีไม่ลอกนะครับผม ที่เห็นอยู่นี่ก็คือไซส์ขนาดสี่เซนนะครับซึ่งสี่เซนนี้นะครับในหนึ่งตารางเมตรเราจะได้ถึงสี่ร้อยแปดสิบดวง นะครับเยอะนะครับถ้าไม่พอคุณลูกค้าสั่งเพิ่ม ไม่มีแบบ ทางร้านเรามีไลน์ฟรีบริการนะครับใส่ชื่อใส่เบอร์โทรได้นะครับอ่าหรือถ้าลูกค้าออกแบบมาเองก็ได้นะครับ นี่แต่นี่เป็นแบบของทางร้านเรานะครับไลน์ฟรีใส่ชื่อใส่เบอร์โทรรายละเอียดเปลี่ยนสีพื้นหลังนะครับ อ่ามาดูของเขานะครับ นะครับวิธีการติดก็ติดทั่วไป ในสี่เซนนี้นะครับพอดีจะไม่ใหญ่ไม่เล็กเลยกำลังดีครับ แน่นนะครับ เหมือนกันครับ นะครับ อืม โอเคนะครับ สำหรับฝากระปุกน้ำพริกนะครับเป็นฉลากติดได้เลยทรงกลม นะครับนี่เป็นทรงกลมนะครับ ถามว่าทรงสี่เหลี่ยมได้ไหมก็ได้ครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็ขนาดเท่ากันไหมก็สี่ร้อยแปดสิบดวงเท่ากันครับตอนนี้ตัวอย่างเป็นแบบวงกลมเนาะ เดี๋ยววันหลังจะมีคลิปแบบเป็นแบบสี่เหลี่ยมบ้างนะครับเดี๋ยวเผื่อลูกค้าจะเป็นว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นแบบ วงวงกลมอ่ะส่วนมากก็จะเป็นแบบวงกลมเพราะฝาเป็นวงกลม นะครับ สีสันชัดเจนกันน้ำ นะครับในหนึ่งตารางเมตรไซส์สี่เซนนี่ไหนใช่ใช่ไหมเอ่ยสี่เซนไหม อ่าใช่ครับนี่ครับเขาเรียกว่าเส้นรัศมี นะครับ สี่เซน นะครับมองเห็นชื่อ เบอร์โทรชัดเจนไม่มีลาย ออกแบบนะครับลองใช้ลายฟรีทางร้านได้นะครับผม กันน้ำแช่เย็นได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับฉลากกระปุกติดน้ำพริกขนาดสี่เซนนะครับผม ของทางร้านเราส่งฟรีทั่วไทยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับ